ร้อยเล่ห์ขุนนางแปลงโฉม ตอนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งตอนพิเศษหนึ่ง นอกประตูตำหนักหยงเล่อฉินเย่หานเดินวนไปวนมาใบหน้าเต็มไปด้วยความร้อนรนและร้อนใจ ในชีวิตนี้เขาไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนการเผยอารมณ์ออกมาทางใบหน้าเยือกเย็นของเขาจึงถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดอย่างที่สุด ทำไมยังไม่เสร็จอีกเขาโมโหจนตวัดสายตามองที่นางในที่ยืนอยู่หน้าประตูอากับกิริยาที่เกรี้ยวกราดของเขาทำให้ นางในผู้นั้นตกใจจนตัวสั่นงกๆไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าเขา ฟาฝ่าบาททรงอย่างร้อนพระทัยเลยพะยะค่ะหน้าผากของหวงเผยซานเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อเขาอยากให้ฉินเย่หานใจเย็นลงบ้าง ทว่าหลังจากฉินเย่หานได้ยินคำพูดนี้สีหน้ากลับดูแย่ยิ่งกว่าเดิม ใจเย็นเจ้าจะให้เราใจเย็นได้อย่างไรใบหน้าของเขาดำคล้ำตวาดด้วยโทสะ เข้าไปนานขนาดนี้แล้วยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยแม้แต่น้อยสตรีคลอดบุตรผู้ใดจะเป็นเช่นนี้กันใบหน้าของฉินเย่หานดำคล้ำแต่ละคำที่เอ่ยออกมาแทบจะกลายเป็นเสียง คำราม หวงเผยซาน เขาเป็นเพียงขันทีคนหนึ่งก็ไม่ทราบเช่นกันว่าสตรีคลอดบุตร อย่างไร อย่างไรก็ตามเขาทราบดีว่าฉินเย่หานในเวลานี้ไม่มีทางที่จะพูดด้วยเหตุผลเขาจึงไม่กล้าเอ่ยอะไรมากนักเพียงปิดปากอย่างสงบเสงี่ยม ถ่ายทอดคำสั่งของเราออกไปให้หยางโซเฉิงผู้นั้นไสหัวไปจงไสหัวไปให้ไกลๆทางที่ดีที่สุดอย่าให้เราเห็นเขา หลังจากหวงเผยซานได้ยินคำพูดประโยคนี้ใบหน้าของเขาก็กระตุกเล็กน้อย ที่จริงจะว่าไปแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรกันว่าราชกิจยามเช้าในวันนี้หยางโซเฉิงกับซูหลีพูดโต้เถียงกันสองสามประโยค ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรทว่าหลังจากซูหลีกลับถึงตำหนักหยงเล่อไม่นานก็เริ่มเกิดอาการน้ำเดิน ยามนี้ฉินเย่หานจึงโทษทุกสิ่งทุกอย่างลงที่หยางโซเฉิง พะยะค่ะหวงเผยซานรีบขานรับ จะว่าไปซูหลีคลอดบุตรวันนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหยางโซเฉิงผู้นั้นเลยแม้แต่น้อยถ้าคนผู้นี้จะผิดก็ผิดที่เขาไม่มีตา ซูหลีท้องโตขนาดนี้แล้วยังคงยืนหยัดที่จะเข้าร่วมประชุมราชกิจยามเช้าเวลาอย่างนี้แต่เขาก็ยังจะถกเถียงกับซูหลีให้ได้ ไม่แปลกที่เขาจะต้องรับผลเช่นนี้ หมอตำแยเล่าเส้นเลือดตรงขมับของฉินเย่หานแทบจะระเบิดกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถทำให้โทสะของเขาลดลง ได้ ทูลฝ่าบาทในเวลานี้หมอตำแยคอยปรนนิบัติอยู่ข้างกายพระราชครูพยะค่ะ เมื่อฉินเย่หานได้ยินคำพูดประโยคนี้อีกครั้งสุดท้ายเขาก็ทนต่อไปไม่ไหว ความเงียบสงบเช่นนี้ทำให้หัวใจของเขารู้สึกวูบโหวงไม่มีความมั่นใจเลยสักนิด เมื่อไม่ได้ยินเสียงของซูหลีภายในใจของเขายิ่งร้อนรนจนทนไม่ไหวแล้ว หากในเวลานี้เขาเลือกได้อย่างไรเขาก็ไม่เอาลูกคนนี้แล้ว ถอยไปเมื่อคิดถึงตรงนี้ฉินเย่หานก็ทนรอต่อไปไม่ไหวเขาก้าวเท้าเตรียมจะผลักคนที่เฝ้าอยู่หน้าประตูออกเพื่อบุกเข้าไปภายในตำหนัก ฝ่าบาทมิได้มิได้พะยะค่ะหวงเผยซานร้อนในจนใบหน้าซีดขาวไปหมด ห้องคลอดนั้นเป็นสถานที่มีโลหิตโดยทั่วไปแล้วยามสตรีคลอดบุตรบุรุษไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงฉินเย่หานผู้ซึ่งเป็นบุคคลสูงศักดิ์เช่นนี้ ฝ่าบาทเขาต้องการพูดอะไรบางอย่างทว่าจู่ๆกลับต้องรับเท้าของฉินเย่หานเข้าไปเต็มๆหวงเผยซานรู้สึกเจ็บเป็นอย่างมากทำได้เพียงถอยออกไป แอดทันทีที่เงยหน้าขึ้นฉินเย่หานก็บุกเข้าไปด้านในโดยไม่ใส่ใจอะไรทั้งสิ้นแล้ว เร็วเข้ารีบให้คนไปขัดขวางฝ่าบาทเอาไว้หวงเผยซานแทบคลั่ง ฉินเย่หานเข้าไปภายในห้องนั้นอย่างราบรื่นโชคดีที่ห้องนี้สร้างขึ้นตามมาตรฐานของตำหนักหลวง หลังจากเข้าไปห้องส่วนนอกแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ใต้เท้าออกแรงเจ้าข้าหลังจากฉินเย่หานเข้าไปก็ไม่ได้ยินอะไรเพียงได้ยินเสียงของหมอตำแยหลี่เอ๋อหลี่เอ๋อเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเรามาหาเจ้าแล้วใบหน้าของฉินเย่หานเต็มไปด้วยความร้อนใจ หมอตำแยและคนอื่นๆที่อยู่ในตำหนักในเมื่อได้ยินเสียงของฉินเย่หานต่างแตกตื่นจนใบหน้าซีดขาว ตอนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์สองตอนพิเศษสอง หลีเอ๋อเป็นอย่างไรบ้างฉินเย่หานอทนฟังต่อไปไม่ไหวเขาอยากรู้อย่างแน่ชัดว่าซูหลีเป็นอย่างไรบ้าง เขาสาวเท้าตั้งท่าเดินเข้าไปภายในตำหนักส่วนใน ฝ่าบาททรงกระทำเช่นนี้มิได้เพคะเย่ลั่วกับไปฉินทั้งสองคนแต่งตัวดังสตรีที่ออกเรือนแล้วทว่าซูหลีคลอดบุตรพวกนางต่างมาที่นี่กันพร้อมหน้า ฉินเย่หานหุนหันพลันแล่นเข้ามาเช่นนี้มีเพียงแค่พวกนางผู้ซึ่งเป็นคนปรนนิบัติข้างกายซูหลีตั้งแต่แรกเริ่มจึงจะสามารถโน้มน้าวฉินเย่หานได้ หลีเอ๋อเป็นอย่างบ้างยังสบายดีหรือไม่ทำไมถึงไม่มีเสียงตอบรับเลยแต่น้อยฉินเย่หานทั้งตกใจและโมโหทว่าเขาก็หยุดฝีเท้าลง ใต้เท้าไม่เป็นไรเจ้าก็เพียงแต่เหนื่อยล้าเท่านั้นเย่ลัวได้ยินดังนั้นจึงรีบตอบเขา ไม่ได้เรายังไม่วางใจพวกเจ้าถอยไปไม่ว่าใครจะพูดอะไรฉินเย่หานก็จะเข้าไปในห้องนั้นให้ได้ ฝ่าบาทเพคะชั่วขณะนี้คนที่อยู่ภายในห้องต่างก็มีความ ตึงเครียด เย่หานและในเวลานี้เองพลันมีเสียงแหบแห้งจากภายในดังขึ้น ฝีเท้าของฉินเย่หานหยุดลงอย่างรวดเร็วเขารีบเอ่ยขึ้นว่าหลีเอ๋อเจ้ายังสบายดีใช่หรือไม่ เย่ข้าไม่เป็นไรน้ำเสียงของซูหลีดูอ่อนแรงอย่างบอกไม่ถูกทว่านางก็ยังพยายามส่งเสียงเพื่อหยุดฉินเย่หาน นางไม่เชื่อเรื่องเลือดกับห้องคลอดอะไรพวกนั้นทว่าหากฉินเย่หานเดินผ่านประตูนี้เข้ามาไม่รู้ว่าด้านนอกจะมีข่าวอะไรแพร่งพรายออกไป เขาทำเพื่อตนมามากพอแล้วซูหลีไม่ต้องการให้คำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นสร้างความรำคาญใจให้ฉินเย่หานอีก แม้ว่าฉินเย่หานจะไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ทว่าความรักเป็นเรื่องเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ดังนั้นนางเองก็หวังให้ฉินเย่หานมีความสุขดีเฉกเช่นกัน เย่หานข้าสบายดีมากท่านอย่าเข้ามาเมื่อคิดได้เช่นนี้ซูหลีจึงฝืนกำลังของตนเองและเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา ยายเสียงของเจ้าถึงเป็นเช่นนี้เช่นนี้จะเรียกว่าสบายดีหรือคิดไม่ถึงว่าฉินเย่หานจะไม่เชื่อนาง ทูลฝ่าบาทโดยทั่วไปแล้วสตรีคลอดบุตรก็เป็นเช่นนี้เพคะเมื่อครู่นี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของใต้เท้าดังนั้นจึงอ่อนแรงอย่างมิอาจเลี่ยงได้เพคะ หลังจากเย่ลั่วตั้งสติได้ก็รีบพูดโน้มน้าวฉินเย่หานทันที หากฝ่าบาททรงประทับอยู่ที่นี่เกรงว่าจะทำให้ใต้เท้าฟุ้งซ่านซึ่งมิเป็นผลดีต่อใต้เท้าหากฝ่าบาททรงอยากให้ใต้เท้าดีขึ้นขอเชิญฝ่าบาทเสด็จออกไปก่อนเถิดเพคะ ฉินเย่หานได้ยินคำพูดของเย่ลั่วสีหน้าจึงเปลี่ยนเป็นเข้มขึ้นถนัดตา ที่จริงแล้วเขารู้สึกว่าตนกังวลใจจนทำให้เรื่องวุ่นวายไปหมดทว่าเรื่องเช่นนี้เขาไม่มีทางที่จะไม่รู้สึกไม่รู้สาอะไร ฝ่าบาททรงเสด็จออกไปก่อนเถิดใต้เท้าซูจะได้ไม่วอกแวกพยะค่ะหวงเผยซานรีบตามเข้ามาเขาเดินมาหยุดตรงหน้าฉินเย่หานและรีบเอ่ยขึ้น สีหน้าของฉินเย่หานดำคล้ำทว่าสุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นมีเหตุผลโดยเฉพาะเสียงของซูหลีฟังดูอ่อนล้ามากจริงๆหลีเอ๋อเราออกไปก่อนเจ้าต้องดีขึ้นนะมีเรื่องอะไรเจ้าจักต้องเรียกเรารู้หรือไม่ ฉินเย่หานก้าวออกไปอย่างพะวงหน้าพะวงหลัง ได้สิน้ำเสียงของซูหลีแหบต่ำกว่าเดิม จากนั้นไม่นานก็มีเสียงร้องเสียงแหลมดังขึ้น ทันทีที่ฉินเย่หานได้ยินสีหน้าพลันเปลี่ยนไปจากนั้นจึงเอ่ยด้วยความโกรธว่า เจ้าเด็กผียังกล้าทรมานแม่เจ้าอีกหรือรีบกลิ้งออกมาเดี๋ยวนี้ เขาร้อนใจจนจะเป็นบ้าแล้วในชีวิตนี้เขาไม่เคยเอ่ยคำพูดเช่นนี้มาก่อน เขาไม่ทันได้คิดอะไรมากคำพูดเช่นนี้ก็พ่นออกมาจากปาก แล้ว ในขณะนั้นเอง อุแวะเสียงทานกร้องดังกึกก้องไปทั่วตำหนักหยงเล่อ ทุกคน คิดไม่ถึงว่าเสียเวลาไปนานขนาดนี้กลับถูกประโยคเดียวฉินเย่หานทำให้คลอดออกมาจนได้ แต่ละคนพากันนิ่งค้างไปหมด ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือว่าควรแสดงออกอย่างไรดี ยินดีด้วยเพคะฝ่าบาทเป็นพระโอรสน้อยเพคะ ตอนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามตอนพิเศษสาม ฉินมู่หลีไม่เคยเห็นใครเป็นรัชทายาทที่น่าเวทนาเท่าตนแล้วจริงๆนะ เสด็จพ่อของเขาเป็นฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ต้าโจวทรงมีท่าทางเย็นชาดุจน้ำแข็งยามปกติเสด็จพ่อไม่เคยแสดงสีพระพักตร์ดีๆให้เขาเลยแม้แต่น้อย หากมิใช่ลุงจี้รับรองกับเขาครั้งแล้วครั้งเล่าพูดว่าเขาเป็นรัชทายาทจริงๆเขาคงคิดว่าตนถูกเก็บมาเลี้ยงหรือไม่ก็เป็นบุตรของท่านแม่กับบุรุษอื่นแล้ว เสด็จพ่อในความทรงจำนั้นเย็นชาดุจน้ำแข็งตลอดเวลาเว้นแต่รอยยิ้มทั้งหมดของเขาล้วนมอบให้แก่มารดาของฉินมู่ หลี เขามีมารดาที่ดีที่สุดคนหนึ่ง ท่านแม่ของเขามีรอยยิ้มที่งดงามมากแม้บางครั้งจะมีอุปนิสัยเหมือนเด็กไปบางทว่าเขากลับรู้สึกว่ามีท่านแม่เช่นนี้ถือเป็นเรื่องโชคดียิ่งนัก ชื่อของฉินมู่หลีนั้นใช้คำจากชื่อของท่านแม่คำหนึ่งเมื่อผสมกันแล้วหมายถึงรักและเทิดทูนเจ้า ลุงจี้บอกฉินมู่หลีว่าชื่อนี้บิดาของเขาเป็นคนตั้ง ให้ ทว่าจนถึงบัดนี้เขาก็ไม่อยากจะเชื่อนักว่าบิดาที่เย็นชาและแข็งกระด้างจะตั้งชื่อที่หวานเลี่ยนเช่นนี้ ทว่าเสด็จพ่อทรงปฏิบัติต่อท่านแม่อย่างดีนี่เป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้กันดี เสด็จพ่อของเขานอกจากท่านแม่แล้วก็มิมีสตรีใดอีกความอ่อนโยนและความดีงามทุกอย่างของเขาล้วนมอบให้กับท่าน แม่ ไม่เพียงเท่านั้นเสด็จพ่อของเขายังเป็นฮ่องเต้ที่ดีอีกด้วย เขาตั้งใจปกครองพัฒนาบ้านเมืองภายใต้การปกครองของเขาทำให้ราชวงศ์ต้าโจวนั้นเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาอย่าง รวดเร็ว ที่จริงฉินมู่หลีนั้นเลื่อมใสในตัวของเสด็จพ่อของเขาเป็นอย่างมากหากเขาไม่ใช้สายตาเมินเฉยกับตนฉินมู่หลีคงจะเบิกบานใจกว่านี้ ต่อมาฉินมู่หลีถึงทราบว่าที่เสด็จพ่อทรงปฏิบัติต่อเขาเช่นนี้เป็นเพราะตอนเขาเกิดท่านแม่ประสบกับความลำบากเป็นอย่างมาก นางแทบจะตายถึงจะให้กำเนิดเขาออกมาได้ ทว่าฉินมู่หลีรู้สึกว่าตนได้รับความไม่เป็นธรรมเรื่องนี้เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นเสียหน่อยท่านแม่ของเขาแสนดีขนาดนี้เขาแทบจะถวายทุกสิ่งไว้ในกำมือของท่านแม่แล้วเขาจะยอมที่จะให้ท่านแม่ได้รับความลำบากได้อย่างไรกัน น่าเสียดายที่คำพูดเช่นนี้เสด็จพ่อทรงไม่ฟัง ในสายตาของเสด็จพ่อนอกจากเรื่องของราษฎรกับบ้านเมืองแล้วก็ทรงมีเพียงท่านแม่ของเขาเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นล้วนไม่อยู่ในสายตาล้วนไม่สนใจใยดีถึงแม้เขาจะเป็นบุตรของเสด็จพ่อก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นกระทั่งกับน้องๆของเขาอีกสี่คนล้วนเป็นเช่นนี้ ถูกต้องแล้วเขายังมีน้องชายน้องสาวอีกสี่คนล้วนเป็นบุตรท่านแม่ของเขา นอกจากท่านแม่ของเขาแล้วเสด็จพ่อก็ไม่มีสตรีอื่นอีก เจ้าสองคือน้องชายของเขาฉินมู่หลีรู้สึกว่าหมอนี้สืบทอดอุปนิสัยฉุนเฉียวของบิดาของเขามาจริงๆเขาปั้นหน้าเย็นชาตลอดทั้งปีไม่พูดไม่จานิ่งเงียบตลอดทั้งวันมองดูแล้วช่างน่าปวดหัว ส่วนเจ้าสามกับเจ้าสี่เป็นฝาแฝดเจ้าสามเป็นเด็กชายเจ้าสี่เป็นเด็กหญิง เจ้าสามนั้นเป็นคนว่านอนสอนง่ายเสียแต่ว่ามีอุปนิสัยเสเพลเหมือนกับไหวอ๋องท่านอาของเขามิปานส่วนเรื่องอื่นๆเขาไม่ทำให้ฉินมู่หลีปวดหัวเกินไป ส่วนเจ้าสี่นั้นทำให้คนปวดหัวยิ่งนัก ในบรรดาพี่น้องทั้งหมดฉินมู่หลีเป็นคนที่พูดง่ายที่สุดดังนั้นเจ้าสี่จึงชอบพัวพันกับเขามากที่สุด น้องสาวคนนี้แม้จะเป็นสตรีทว่ามีอากัปกิริยาดังองค์ชายปีศาจก่อเรื่องได้ทั้งวันและยังต้องให้ฉินมู่หลีตามเก็บกวาดให้ นางอีก พอพูดถึงนางฉินมู่หลีก็ไม่ใช่เพียงแค่ปวดหัวซ้ำยังปวดไปทั้ง ร่าง ส่วนเจ้าห้าตอนเขาอายุได้สิบห้าปีท่านแม่เพิ่งจะตั้งท้องเขาเขาไม่เคยเห็นเสด็จพ่อทรงกริ้วขนาดนี้มาก่อนเป็นเพราะยามที่ท่านแม่ท้องเจ้าห้าอายุของนางไม่น้อยแล้ว เสด็จพ่อทรงรู้สึกว่าการตั้งครรภ์เจ้าห้านั้นสำหรับท่านแม่แล้วไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก และอาจจะส่งผลร้ายต่อร่างกายของท่านแม่ ดังนั้นเสด็จพ่อทรงคัดค้านยามที่ท่านแม่ต้องการเก็บเด็กคนนี้ไว้ในทันที ทว่าครั้งนี้ไม่ว่าจะพูดอย่างไรท่านแม่ของเขาก็ไม่ยินยอม ตอนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ตอนพิเศษสี่ ท่านแม่เชื่อมาโดยตลอดว่าในเมื่อเด็กเกิดมาแล้วถือเป็นของขวัญจากสวรรค์ไม่ว่าอย่างไรก็ควรให้เด็กมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ นับเป็นครั้งแรกที่ตนเห็นบิดาของตนยอมประนีประนอมเช่นนี้ ตลอดทั้งชีวิตนี้คนที่สามารถทำให้เสด็จพ่อของเขายอมประนีประนอมทุกเรื่องได้ก็คงมีเพียงท่านแม่ของเขาเท่านั้น ยามที่ท่านแม่คลอดเจ้าห้าเขากับบิดาเฝ้ารออยู่ด้านนอกห้องนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเสด็จพ่อที่เยียบเย็นมาโดยตลอดแสดงอากัปกิริยาเช่นนี้ออกมา ในเวลานั้นเองเขาถึงได้ทราบว่าทำไมเสด็จพ่อถึงได้ปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่ไว้หน้านั่นเพราะเขารักท่านแม่ของฉินมู่หลี มาก ในยามปกติเขาทนุถนางไว้ในกำมือตลอดแม้แต่ความลำบากเพียงเล็กน้อยก็ไม่ยอมให้ท่านแม่ของเขาได้รับ แล้วเขาจะทนให้ท่านแม่รับความเจ็บปวดเช่นนี้ได้อย่างไรกัน โชคดีเจ้าห้าไม่ทำให้ท่านแม่ทรมานนักและคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยดี เจ้าห้าเป็นเด็กผู้หญิงมีลักษณะหน้าตาเหมือนกับท่านแม่เป็นอย่างมากและนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เขาเห็นว่ายามบิดาของตนมองเจ้าห้าไม่ได้ดูเยือกเย็นเหมือนกับยามมองดูพวกเขาสี่พี่น้อง ทว่ายังมีความอ่อนโยนหลายส่วน เจ้าห้าเป็นคนเดียวในบรรดาพี่น้องอย่างพวกเขาที่สามารถเห็นสีพระพักตร์อันเบิกบานของเสด็จพ่อ แม้จะพูดว่าเสด็จพ่อทรงมอบสิ่งที่ดีทุกอย่างให้กับท่านแม่ทว่าสำหรับความอ่อนโยนที่เสด็จพ่อทรงมีต่อเจ้าห้านั้นทำให้พวกเขารู้สึกอิจฉาอยู่บ้าง ไม่ใช่เพราะอะไรเป็นเพราะเจ้าห้ามีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับท่านแม่มาก ความรักที่เสด็จพ่อมีต่อท่านแม่นั้นลึกซึ้งมากนัก เนื่องจากเสด็จพ่อทรงชอบยึดท่านแม่ไปครองพี่น้องคนอื่นๆจึงอยู่ในการดูแลของฉินมู่หลี ดังนั้นทุกคนจึงผูกพันกับฉินมู่หลีเป็นอย่างมากเรื่องความเกลียดชังระหว่างพี่น้องจึงไม่ปรากฏในครอบครัวของเขา ใครใช้ให้ครอบครัวเขามีบิดาอย่างเสด็จพ่อกัน หากไม่ใช่เพราะเสด็จพ่อยังใส่ใจเรื่องของบ้านเมืองบางครั้งฉินมู่หลียังคิดว่าเสด็จพ่อทรงมีชีวิตอยู่เพื่อท่านแม่เท่านั้น ถึงขั้นพูดได้ว่าในดวงตาคู่นั้นมีเพียงท่านแม่เพียงผู้เดียว หลังจากฉินมู่หลีเติบใหญ่เขาก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยหรือใส่ใจเรื่องหยุมหยิมเหมือนกับในอดีตแล้ว เขาเข้าใจเสด็จพ่อดีหากต่อไปเขามีสตรีที่ตนรักเขาก็คงเป็นเช่นนี้เหมือนกันกระมัง เสด็จพ่อทรงเข้มงวดกับเขามากทว่าอันที่จริงแล้วนี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเขา เสด็จพ่อทรงไม่เคยคิดจะมอบตำแหน่งฮ่องเต้ให้ผู้อื่นตั้งแต่ แรก ฉินมู่หลีที่คิดว่าเสด็จพ่อไม่รักตนมาโดยตลอดหลังจากเติบโตเขาถึงทราบว่านี่เป็นความรักที่เสด็จพ่อมอบให้แก่เขา เพียงแต่ใครจะมาบอกเขาได้บ้าง ของขวัญพิธีประดับหมวกของผู้อื่นล้วนได้ของขวัญที่น่าสนใจหรือของขวัญที่มีความหมาย ทว่าพอถึงตาเขากลับกลายเป็นได้แผ่นดินผืนหนึ่ง ยามฉินมู่หลีทราบว่าเสด็จพ่อมอบตำแหน่งฮ่องเต้ให้กับเขาเขารู้สึกสับสนไปหมด แม้เขาจะสามารถยืนหยัดคนเดียวภายใต้การแนะนำของเสด็จพ่อทว่าเสด็จพ่อทรงมีพระวรกายแข็งแรงอีกทั้งยังไม่มีริ้วรอยของอายุบนพระพักตร์เลย ทำไมถึงต้องถึงขั้นสละบัลลังก์ให้เขากัน ต่อมาฉินมู่หลีถึงได้ทราบว่าเดิมท่านแม่เป็นขุนนางเกือบทั้งชีวิตจึงเริ่มรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกเบื่อหน่ายแล้ว เสด็จพ่อทรงพระราชทานตำแหน่งฮ่องเต้ให้แก่เขาก็เพื่อพาท่านแม่ไปท่องเที่ยวในใต้หล้า เผชิญหน้ากับเสด็จพ่อกับท่านแม่เช่นนี้เขาไม่รู้ว่าตนควรจะทำอย่างไรดีผู้อื่นกัดฟันต่อสู้เพื่อตำแหน่งฮ่องเต้ทว่าเมื่อมาถึงเขาแล้วกลับกลายเป็นเช่นนี้ จนถึงบัดนี้ฉินมู่หลีถึงได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่าทำไมเสด็จพ่อถึงเข้มงวดกับตนมากขนาดนั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะความสามารถของเขาทำให้เสด็จพ่อกับท่านแม่สลัดทุกอย่างทิ้งได้ในเร็ววันแล้วจะได้ไปท่องเที่ยวทั่วใต้หล้านั่นเอง ถึงกระนั้นฉินมู่หลีก็ทำอะไรไม่ได้บัดนี้ตำแหน่งฮ่องเต้เป็นของเขาแล้วถึงเขาจะหัวแข็งอย่างไรก็ต้องทนยอมรับหน้าที่นี้ ส่วนเสด็จพ่อกับท่านแม่ของเขาใครจะรู้ว่าพวกเขาไปท่องเที่ยวที่ไหนกันแล้ว